ก็ใกล้สอบแล้วไงต้องอ่านเอ่ยเตรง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 เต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 ง
โอ้ เอ้ยกินขนมติขนมอีหยังก็สีสันสดใสแท้
เป็นเยลลี่วิตามินรวมเขาว่าดีต่อสุขภาพเด้
วิตามินร่วมอีหลีตัวนี้ร่วมกันเป็นก้อน
โอ้ยอามเลยแข็งปานหัวพี่หลอกยังสิกินได้ นี่เบิง
ใส่เบิงดู โอ้ยเอื้อยอ๋อย่อนี่มันต้องเป็นย่อยักษ์เด้เบิงนี่มันเป็นย่อผู้หญิง
อีหลีตัวล่ะ โอ้ยใหญ่สั่งมาได้เน็ตนั่นนะก็บ่ได้เห็นโอ้ยสัว
อ๋อย่ออีหยังเป็นย่อผู้หญิงบ่เบิงให้ดีๆหนูบอกแล้วสิซื้อหยังกะไทยต้องระวังเพราะว่าซุมือนี่ของปลอมมันหลายแห้งเป็นของกินนี่มันแห้งอันตรายหูบอนี่ แต่ว่าร้านหนูนี่ มีแต่ของแท้แน่นอนเครื่องกรองน้ำนี่ก็ได้มาตรฐานสู้เครื่อง มั่นใจได้เลยว่าน้ำที่สะอาดบ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแน่นอน
เอ้ยก็หูอยู่ว่าร้านโตเนี่ยมันดีมีหลายสาขาพร้อมแล้วเวลามีปัญหาอีหยังเนี่ยก็ซอยแก้ให้ได้ แต่นี่ตีล่ะซื้อมาตั้งหลายถุงเสียดายแห้งหูจังสีนะซื้อออสโซโปพัดดีกว่า
แล้วคือบ่ซื้อซะนะซื้อมาอย่างของปลอม
อย่าย่ำนะเทียนนะซื้อแน่นอนก็ต้องทิมแล้วเนาะ
ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมง มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา
น้องเฌอคืออินก่อนขนาดนั้นวะ
ถ้าถามพี่ พี่ก็มีคำตอบให้
แล้วคำตอบของพี่คืออะไร
ก็ใกล้สอบแล้วไงต้องอ่านเอ่ยเตรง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 เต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 ง
พี่พอลล่ามาตอนไหนอะคะ
โอ้โหน้องเฌอขานี่แต่งกลอนจบบทหนึ่งแล้วนะคะกับพี่อ้อมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วนี่อ่านหนังสือมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยได้พักบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีเวลาให้พักหรอกค่ะยังไงนะคะเทอมนี้เนี่ยเฌอต้องได้เกรด A ทุกวิชาค่ะ
โอ้น้องเฌอนี่กดดันตัวเองมากไปหรือเปล่าคะเนี่ย เอาอย่างนี้ไหม ทำแบบพี่สมัยพี่เป็นเด็กเนี่ยนะคะไม่ต้องอ่านหนังสือเลยแต่ว่าสอบมาเนี่ย ได้เกรด A หมดเด้
อีหลีบอ
เออ
เฮ็ดจังไหน
ปลอมสมุดพก แทน โอ้ยน้องเฌอจะรีบไปไหนคะไม่มาแทนกับพี่เลยอ่ะโอ้ยไม่ให้เกียรติคณะห้าสามหย่อมเลย
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต